สุดยอดแล้วนะครับ ผมขอบคุณมากมายทีเดียวครับ สำหรับพี่น้องแฟนเรือ
อ่ะ จะมีเที่ยวสุดท้ายหรือจะมีเพิ่มอีกหนึ่งเที่ยว
เจ้า
นะครับ
เมื่อกี้ນີ້ກໍສຸດໆແລ້ວສຳລັບໂຊກອຸໄດ ຄືບດຽວອາຈານ.
ໂອ້ຍ ຄືບດຽວ
ຄືບດຽວອີ່ຫຼີ.
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ.
ບໍ່ທັນ. ມື້ນີ້ກໍຂາດຕົກບົກຜ່ອງບໍ່ໄດ້ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືເປັນກະບອກສຽງ ແລະ ກະບອກພາບໃຫ້ເຮົາ ເພື່ອໃຫ້ທັງ ຮ້ອງວ່າພີ່ນ້ອງທາງຢູ່ທາງບ້ານ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງໄທ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງລາວ ແລະ ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ໄດ້ຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ ນັ້ນກໍຄືເວັບເພຈຂອງໄທລອງໂບດ ໃນນາມຂອງ TLV ໄທລອງໂບດ ທີ່ຖ່າຍທອດສົດຈາກບຸນຊ່ວງເຮືອມິດຕະພາບໄທລາວ ຢູ່ທີ່ສະໜາມ ອບຈ ໜອງຄາຍ ຕະຫຼາດນ້ຳອິນໂດຈີນ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ.
แม่นแล้วจารีครับ เอ้า ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ท่านผู้จัดการเรือที่จะได้รับรางวัลทุกลำทุกรางวัลนะครับ ต้องเตรียมอยู่ที่เวทีแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านนายกก็กำชับแล้ว ก็จะขอใช้เวลานิดหน่อยครับ นิดหน่อยในการมอบรางวัลนะครับ ต้องเตรียมตัวแล้วก็แต่งกายให้สุภาพนะครับ ที่เวทีรับรางวัลเลยนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม แล้วก็งานที่ยิ่งใหญ่นะครับ จัดขึ้นในวันที่ 4 ที่ 5 นะครับ เป็นไปได้หากบุคคลสำคัญนะครับ ขาดหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ซึ่งนำโดยท่านนายกยุทธนา ศรีตบุตรนะครับ พร้อมกับทีมผู้บริหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านรองกระแส ตระกูลพรพงษ์ ท่านดร.สมเกียรติ ตระกูลฟาร์มธวัฒน์นะครับ แล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายทุกเขตทุกอำเภอนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ท่านวิรัต จันทวงศ์นะครับ เป็นแม่แรงในการจัดงานในวันนี้ ขอบคุณไปยังหน่วยงานนะครับ สถานีเรือหนองคาย หน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหนองคาย
ครับ
นะ ขอบคุณสำนักงานเรือนะ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค
ครับ
สาขาหนองคาย
นี่แหละครับ
นะ ขอบคุณกองบังคับการตำรวจน้ำที่ 11 ขอบคุณกองตำรวจตระเวนชายแดนที่
ครับ
245 วิทยาลัยการอาชีพหนองคาย
ครับ
สถานีตำรวจเมืองหนองคาย สถานีตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย เทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งตอนนี้นะครับ ท่านนายกอุรยศ เยสกุล นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย พร้อมกับท่านรองวัชโร นวธาตรี ท่านรองสังวาล ริมเขาใหญ่ ท่านรองอลงกต รัตตเพธี ก็มาอยู่ตรงนี้ด้วย
ฮะ
แล้วก็นอกจากนั้นมีมูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถาน
ครับผม
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดหนองคาย ด่านศุลกากรหนองคาย ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคาย บริษัทไทยลองโบ๊ทจำกัดนะ บริษัท TOT จำกัดมหาชนหนองคาย แล้วก็ชุมชนตลาดอินโดจีน แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ พี่น้องชาวเรือทุกลำทุกจังหวัดนะครับ
ເຈົ້າ ຂາດຕົກບົກຜ່ອງບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງເປັນພີ່ນ້ອງຊາວເຮືອ ຜ່ານການຖ່າຍທອດສົດຕອນນີ້ຢູ່ນຳກັນປະມານ 10,000 ກວ່າທ່ານ ຈົນຄ່ຳຈົນມືດ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ครับ เรามาชมเรือคู่ชิงชนะเลิศเที่ยว
แล้วก็นอกจากนั้นก็มีนะครับ ทางแขกนะ บ้านแขกเมืองนะครับ โดยเฉพาะทางหาดทรายฟอง ซึ่งนำโดยท่านบุญเพ็ง ศรีนวงศ์พรนะ เจ้าเมืองหาดทรายฟอง ท่านศรีทน ดาวพระสิทธิ์นะครับ รองหัวหน้าแผนกการศึกษาธิการและกีฬา ท่านบัวใส ลุณวงศา หัวหน้าห้องว่าการเมืองนะ ท่านพันโทเวียงวิไล แก้วบุญมี หัวหน้ากองบัญชาการการทหารเมืองนะครับ ท่านสมหมาย อุ่นศรีดา หัวหน้าห้องการอุตสาหกรรมและการเมืองหาดทรายฟอง ท่านพันตรีแก้ว ชัยสิทธิ์ หัวหน้าการทหารกองร้อยทหารชายแดน 243 นะครับ ท่านจาตุรงค์ สิริศักดิ์วิชาการนะ แล้วก็ท่าน
เกตสุดากร วัฒนไซ หัວໜ້າຫ້ອງການແຜນການເມືອງຈັນທະບູລີ. ພ້ອມກັນນັ້ນ ໃນນາມຂອງທ່ານສອນເພັດ ເມືອງວົງ ປະທານສະຫະພັນເຮືອຊ່ວງນະຄອນຫຼວງ ແລະ ທ່ານປະສິດ ໄຊໂກສີ ທີ່ຮ່ວມໃຫ້ກຽດຮັບຊົມ ເບິ່ງລູກເບິ່ງຫຼານ ເບິ່ງລູກເບິ່ງເຕົ້າໃນມື້ນີ້ ຈົນມືດຈົນຄ່ຳ ຢູ່ຈົນຈົບໃນມື້ນີ້ ອາຈານ.
ครับผม แล้วก็ทีมงานเรือทุกลำทั้งประเภทโบราณ ประเภทภายใน แล้วก็เรือทั่วไปไทยลาวด้วย
ครับ เราไปชมเรือคู่ชิงชนะเลิศ เที่ยวที่ 2 เที่ยวกับสายน้ำ ล่องน้ำแดง เรือนาวาศักดิ์สิทธิ์จากกำแพงนครเวียงจันทน์ พบกับเทพนรสิงห์ 88 ล่องน้ำน้ำเงินฝั่งทาง สปป.ลาว เป็นเที่ยวที่ 2 ครับ เป็นคู่ชิงชนะเลิศเรือยาวไทยลาวประจำปี 2565 จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย
มาแล้ว บอกไปนะครับท่านพี่น้องที่เคารพ บอกว่าเที่ยวนี้เอาจริงเอาจังแล้ว ว่าเที่ยวแก้ตัวของในนาวา นาวาศักดิ์สิทธิ์กลับมาทางฝั่งประเทศไทยเที่ยวนี้ บอกว่าหันหน้ามาเจอกับนรสิงห์ 88 อีกเที่ยวหนึ่ง บอกว่าเที่ยวกลับสายน้ำ เที่ยวกลับสายน้ำ สำหรับผู้จัดการเรือทุกลำที่ได้รับรางวัลอย่าเพิ่งหนีไปไหน รอรับรางวัลก่อน แต่ว่าเที่ยวนี้นาวาศักดิ์สิทธิ์เริ่มจะพิชิตกอดคอได้แล้ว
เอา ได้ไม่ได้ต้องไปถามนะ ต้องไปถาม แป๊บ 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 เสียงแตร เสียงแตรบอกว่ายังไม่สามช่า เพราะว่ายังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ด้วยกัน นาวาศักดิ์สิทธิ์จี้ขึ้นมา จี้ขึ้นมา ตามจี้ ตามบี้ ตามบท กดกันขึ้นมา 88 88 เริ่มจะหนี หนีได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ย ตอนนี้ดูสิว่า เทพนรสิงห์ 88 เทพนรสิงห์ 88 จากจังหวัดสระบุรี จากจังหวัดสระบุรีดูดีกว่า ต่างคนต่างหนี ต่างคนต่างสับ เรือดี เรือดี นาวาศักดิ์สิทธิ์ก็เปิดใบพายแรง จะแซงได้หรือไม่ได้
250 ແມັດສຸດທ້າຍຈະເຂົ້າເສັ້ນໄຊ ຈະເປັນ 88 ຫຼືຈະເປັນສັກສິດນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໃນນາມຂອງແສງເພັດເກັບກູ້ລະເບີດ ເລີ່ມຕີແຮງແຊງຈີ້ຂຶ້ນມາ ເລີ່ມຕີແຮງແຊງຈີ້ຂຶ້ນມາ. ສ່ວນອີກລຳໜຶ່ງໃນນາມຂອງເທບນໍລະສິງ 88 ມື້ນີ້ໃຊ້ບໍລິການສີພາຍຊ້າງລັງຈາກພາກກາງ ບອກວ່າເບີ 1 ຂອງປະເທດໄທ ມາພໍ້ເບີ 1 ຂອງປະເທດລາວ ໃຜຊິເປັນໃຜ ມາເບິ່ງນຳກັນ. ຕອນນີ້ຄູ່ຄີສູສີ ແຕ່ດີກວ່າຕ້ອງເທບນໍລະສິງ 88 ອາຈານເອີຍ.
ບອກວ່າຄູ່ຄີສູສີ ຫ້ອງນ້ຳນ້ຳເງິນ ເທບເຈົ້າແມ່ປະກາດສິດ ໄລ່ບົດໄລ່บี้ໄລ່ຈີ້ກັນຢູ່ກັບເທບນໍລະສິງ 88 ຫ້ອງນ້ຳນ້ຳເງິນ ຫ້ອງນ້ຳນ້ຳເງິນ ເປີດພາຍແຮງແຊງ
ໜີ
ເປີດພາຍແຮງແຊງ
ໜີ
ເປີດພາຍແຮງແຊງ
ໜີ.
ເປີດພາຍແຮງແຊງ ໜີ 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 ເປີດພາຍແຮງແຊງ
สองลำก็หวดเข้าเส้นชัย
ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม และผู้จัดด้วยครับ
สุดยอด สุดยอด
ครับ ในช่วงที่รอฟังการตัดสินนะครับ
ประกาศผลอย่างเป็นทางการเลยนะครับ
ประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับ นะ ผู้ชนะนะครับ ของเรือแข่งในคู่นี้เป็นเรือที่ชนะเลิศในการแข่งขันเรือยาวประเพณีไทยลาว ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายครั้งที่ 12 ประจำปี 2565 ประเภททั่วไปไทยลาว ผู้ชนะในเที่ยวนี้คือเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ในนามของเรือเทพนรสิงห์ 88
ก็ชนะไปสองเที่ยวซ้อน
ເຈົ້າ.
ก็เป็นว่า